We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Fucking got a feeling that it's gonna be
สวัสดีครับ ชื่อนายชัยวัฒน์สำเริง ชื่อเล่นชื่อเล่ จากอู่ช่างทูลกล่องซิ่ง อู่อยู่แปลงยาวฉะเชิงเทรารถที่ใช้อยู่เป็น JAZZ GK RS ปี 2014 เป็นตัวท็อปครับ ทั้งหมดนี้เป็นผลงานจากทางร้านอู่ช่างทูลกล่องซิ่ง แปลงยาวฉะเชิงเทรา
Everything I touch turn cold.
สิ่งที่ผมแต่งไปกับรถมีฝาหน้าเพียวคาร์บอนอังกนะ แล้วก็กระจกมองข้างคาสแฟร์
Who fucking brought up the bottles, I'm gone ham. This ain't even luck, all planned. Y'all know who the fucks I am. Burning bucks, smoke bands. Always been the MO since the start of this, and now I'm on a mission like I'm Artemis. Hey.
มาดูห้องเครื่องนะครับ จากอู่ช่างทูลกล่องซิ่ง ระบบอากาศงานเชื่อมของอู่ช่างทูลกล่องซิ่งครับ เป็นกรองอากาศกรองเปลือย ท่อที่เห็นอยู่นี้เป็นท่อดักอากาศครับ วัสดุเป็นสแตนเลสครับทำโค้งดักอากาศ ส่งเข้าปากกรองเปลือย ต่อท่อสแตนเลสเข้าลิ้นผีเสื้อ เรื่องของระบบน้ำมันมี regulate ปรับน้ำมันส่งเข้าหัวฉีด ระบบหัวฉีดตัวนี้เป็น K24 ฝาแดง ส่วนภายในเครื่องจะมีลูก BO 73 มิล ก้านซิ่ง ฝาทำการบังอัดเปิด port สปริงวาล์วแคมอิสระ กระเดื่อง GE รถคันนี้เคยขึ้น dyno วัดแรงม้าได้ 120 ม้า เรื่องการใช้งานของคันนี้ 120 ม้า ใช้งานได้ปกติครับแซงสบายครับ วิ่งไกลๆความร้อนคงที่ครับ คันนี้รอบปลายเติมคันเร่งเติมได้ตลอดครับ ไม่มีตก รถคันนี้มีกล่องพ่วง standalone ของ Railtech นะครับ ควบคุมระบบการทำงานของเครื่องยนต์ทั้งหมด รถคันนี้วิ่งอยู่สนามครับ 402 เมตรได้ 16.3 เวลาดีสุด เกียร์ CVT มาดูในช่วงล่างนะครับ ตอนนี้รถโหลดลงมา 4 นิ้ว ทั้งหน้าทั้งหลัง เป็นโช้คของ Head Drive 4 ต้นครับ ใช้ล่างของกันชนหลังที่เหมือนเป็นคาร์บอน แต่มันเป็นตัวท็อปออกจากศูนย์มาติดตั้งมาให้เลย ส่วนเรื่องท่อเป็นของ MTS Thailand ต่อตรงจาก header 3 นิ้ว รีดลงไป 2 นิ้วครึ่งถึงปลาย
Yeah, never an average night. 2-4 hours up in the day, I gotta make it right. 18 of those, I'm in the cave.
และวันนี้เอาล้อ Lenso ตัวใหม่มาทดสอบกับรถครับ เป็นล้อ 90B Cab Version ขอบ 15 หน้ากว้าง 7 นิ้ว ออฟบวก 33 เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสร้าง cab ขึ้นมาด้วย ล้อตัวนี้เบามากครับ ยกด้วยมือเปล่าขึ้นเลย น้ำหนัก 4 โลนิดๆ ล้อลายตัวนี้ออกแบบมามีความซิ่งและมีความหรูหราอยู่ในตัวนะครับ ตัวล้อดูจากด้านหน้าเหมือนตัวบางๆ แต่ซ่อนโครงที่แข็งแรงเอาไว้ด้านใน ล้อ Lenso ไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงครับ รับประกันทุกวง แล้วก็ออฟเซ็ต 3 เอามาใส่แจ๊สพอดีซุ้มเดะเลยครับ ซุ้มไม่หุบเข้าไปและไม่ล้นออกมาเลยครับ รัดด้วยยางตัวใหม่ของ Lenso ด้วยครับ เป็นยาง D1 ขอบ 15 195 50 ดอกยางเป็นลายไฟนะครับ ตามสมัยนิยม แก้มยางดูสวยงามครับ จากการทดสอบขับขี่มาเมื่อสักครู่นะครับ หน้ายางนิ่มครับ เหมาะกับการใช้งาน ความเงียบเงียบมาก เวลาทำความเร็วสูงๆ ไม่มีเสียงหอนเข้ามาในรถเลย ยาง D1 ตัวนี้ผลิตใช้ในรถปิกอัพมาก่อน และมีความสำเร็จมาก และตอนนี้ผลิตของรถเก๋งออกมาให้ใช้แล้วครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจลองไปจับดูได้ครับ
Y'all know who the fucks I am, burning bucks, smoke bands. Always been the MO since the start of this, and now I'm on a mission like I'm Artemis. Hey, we gon' turn the crib into a club like.
ห้องโดยสารนะครับมี Defi 6 ตัว ZD 1 ตัว เปลี่ยนพวงมาลัยเป็น JS Racing เบาะเคอร์กี้ 1 คู่ ส่วน belt เปลี่ยนเป็น belt 5 จุด ยึดจากจุดยึดของเบาะหลัง ซึ่งตอนนี้เบาะหลังเราถอดออกไปแล้ว เราขึงจากจุดข้างหลังมาเบาะด้านหน้า ค้ำหลัง iron bar กระจกคู่หลังเปลี่ยนเป็นอะคริลิก เพื่อลดน้ำหนักไล่เบาในการแข่งขัน ฝากถึงเพื่อนๆที่รักการแต่งรถนะครับ ถ้าจะเลือกใช้ล้อและยางสักชุด ผมแนะนำให้ใช้แบรนด์ที่มีมาตรฐานดีกว่านะครับ แต่งรถคือจะเอาสวยอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วย แล้วก็ขอฝากอู่ช่างทูลกล่องซิ่งครับ ใครสนใจงานตกแต่ง modify เครื่องยนต์และ body เข้ามาคุยกับเราได้ครับ อู่ช่างทูลกล่องซิ่ง